สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ช่วงนี้นะคะดราม่าเกี่ยวกับวัคซีนที่มาช้าแล้วก็ถูกเลื่อนการฉีดไปเนี่ย แต่ประยุทธ์กลับได้ฉีดวัคซีนตรงตามกำหนดแล้วก็ครบสองโดสแล้วนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมากที่คุณเอาข่าวนี้มาอ่านให้ฟังนะคะ ย้อนไทม์ไลน์โควิด สิบเก้า กับวัคซีนเอสตราเซเนกาที่หายไป อ้อ มันหายไปไหน ซึ่งอนุทินก็พูดนักพูดหนานะว่า เอ้ยมันต้องมา อ่า มันแน่นอนอยู่แล้ว ไทยเราเป็นอย่างนั้น ไทยเราอันดับหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้นะคือ พูดโอ้อวดซะเวอร์แต่สุดท้ายค่ะ เงิบค่ะ มันไม่ได้มา แล้วก็ขาดแคลนอย่างหนักมากนะคะ คุณจะมาให้ฟังนะไทม์ไลน์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาอนุทินเผยเอสตราเซเนกาเตรียมจัดส่งวัคซีนให้ไทยเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส โดย ห้าหมื่น โดสเนี่ยมาจากอิตาลีนะ จะมาถึงไทยช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะ พอมาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปลัดสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ตั้งเป้าฉีดเข็มแรกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ พอมาวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมอนุทินกลับเลื่อนฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาจากอิตาลี เพราะว่าถึงไทยช้า แต่จะมาภายในกุมภาแน่นอนอันนี้ก็ย้ำว่าแน่นอนแน่นอน แต่ก็มาช้าจนได้ก็มีการเลื่อนฉีดวัคซีนครั้งแรกนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก อ่า ตอนนี้การเลื่อนนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่ามันเลื่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมแล้วนะจ๊ะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย หลังจากเกือบเดือนผ่านไปเนี่ย อนุทินโพสต์ เฟซบุ๊ก เอสตราเซเนกา หนึ่งแสน โดสส่งจากเกาหลีใต้ถึงไทยแล้ว เอ้า คือสรุปแล้วอิตาลีของอิตาลีไม่ได้มาใช่ไหมอะไรเงี้ย น่าจะวิ่งเต้นกันน่าดูในเดือนนั้นนะครับ มันต้องมา มันต้องมาอะไรเงี้ยนะคะ อ่า วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ทีเนี้ย สาธารณสุขแถลงพร้อมฉีดวัคซีนเอสตรา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดสที่ได้รับจากเกาหลีใต้กระจายใน สิบแปด จังหวัดนะจ๊ะ แล้วก็วันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ย ประยุทธ์เนี่ยฉีดเอสตราเซเนกาเข็มแรกนะจ๊ะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมอ่ะกระโดดมานะเดือนเมษาไม่มีไทม์ไลน์นะจ๊ะ สสุรพลนิติไกรพจน์เนี่ยเผยโรงพยาบาลมทเนี่ยเฉลิมพระเกียรติไม่ได้รับวัคซีนเอสตราเซเนกาสำหรับบุคลากรตามกำหนดอ่ะเริ่มมีปัญหาเพราะว่ามันก็มาช้าตั้งแต่ ช่วงตอนแรกที่มีการแถลงว่าวัคซีนจะมาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ นี่ก็มีการเลื่อนแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ วันนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยคณะแพทย์วชิระพยาบาลเนี่ยประกาศเลื่อนวัคซีนเข้ารับวัคซีนเอสตราเซเนกาประกาศเลื่อนนะคะ อ่าของเข็มที่สองนะก็ประกาศเลื่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาเช่นกันนะคะ มีให้เฉพาะซีโนแวคเท่านั้นที่ไม่ได้ประกาศเลื่อนแล้วก็ยังฉีดได้ปกตินะคะ แต่ในวันเดียวกันของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมประยุทธ์กับฉีดเอสตราเซเนกาเข็มที่สอง คือคนอื่นเขาเลื่อนแต่ตัวเองไม่ได้เลื่อนตัวเองฉีดเฉยเลยนะคะ คือมันเห็นแก่ตัวมากนะ นี่หรือผู้นำแทนที่ตัวเองจะเห็นว่าคือหลายคนเขาเลื่อนเขาเลื่อนกันตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสามก่อนที่ตัวเองจะฉีดแล้วนะจ๊ะจริงๆแล้วมันทันมันเลื่อนได้แต่ตัวเองไม่เลื่อนนะคะจะฉีดอย่างเดียวนะคะ ก็ฉีดไปแล้วเข็มที่สองนะคะ วันเดียวกันวันเดียวกันวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยโฆษกสาธารณสุขเนี่ยรับวัคซีนเอสตราเนี่ยไม่พอเพราะมีปัญหาการจัดการนะแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าการการจัดการนี่มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะคะสรุปแล้วก็มีปัญหาแบบ อีลุงตุงนางมากๆเลยนะคะแต่มีการแถลงข่าวให้ดูดีไปงั้นนะนะคะ วันที่ยี่สิบสี่วันเดียวกันนะคะอนุทินยืนยันเอสตราเนี่ยส่งวัคซีนให้ตามกำหนดในเดือนมิถุนาแน่นอนเอ้าตอนตอนมกราบอกว่ากุมภาแน่นอนกุมภาแน่นอนนะคะสรุปสรุปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาของของอ่าอิตาลีนะคาดว่าไม่ได้มานะเพราะไม่มีการพูดถึงเลยนะคะแล้วก็บอกว่าจะมาเดือนมิถุนายนแน่นอนนะคะแหมปินบอลตะล่อนตะแหลมากเลยนะปินปินบอลก็ล่อนตะแหล นะคะ พอมาวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมเนี่ย สถาบันบำราศนราดูรเลื่อนการฉีดวัคซีนทุกยี่ห้อเลยนะในเดือนมิถุนายนเพราะยังไม่ได้รับการจัดสรรหาวัคซีนเพิ่ม แต่ลบโพสต์ออกเฮ้ย แล้วแจ้งใหม่บอกว่าสื่อสารคลาดเคลื่อนทุกอย่างปกติ เฮ้ยถ้ามีการโพสต์ขนาดนี้แสดงว่ามันมันมันต้องเป็นไปตามที่เขาโพสต์ก่อนหน้านั้นน่ะที่บอกว่าไม่มีการฉีดวัคซีนเดือนมิถุนายนนะคะอะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้รับการจัดหาวัคซีนนะคะแต่มีการลบโพสต์ท่าทางจะถูกด่าเฮ้ยมึงจะโพสต์ทำเหี้ยอะไรนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วลบโพสต์แล้วก็แจ้งใหม่อีกทีหนึ่งนะคะน่าสงสัยมากเลยอะนะ วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะ ประยุทธ์เนี่ยก็สั่งทบทวนให้มีการกระจายวัคซีนงดลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม ปัญหาเป็นไงคะเนี่ยค่ะ มีปัญหาอย่างหนักนะคะแต่ว่าคุยโวโอ้อวดเหลือเกินนะคะว่าไทยมีครบไทยมีเยอะไทยมีอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายก็ไม่ได้มีตามที่ตัวเองพูดแล้วก็มีปัญหามากเลยนะคะ ซึ่งการชะลอลงทะเบียนจองวัคซีนเนี่ย ผ่านหมอพร้อมเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะคะว่ามีปัญหานะคะซึ่งประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าให้แต่ละจังหวัดเนี่ยทำระบบเองโหนี่ตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะตัวใครตัวมันเด้อ อ่ะไปอ่านข่าวต่อไปนะคะภาภาคีเซฟบางกลอยยื่นหนังสือชะลอคดียี่สิบเอ็ดชาวบ้านธรรมนัสสั่งชะลอคดีขอสิบวันได้ข้อยุตินะคะ ไม่ค่อยไว้ใจพ่อค้าแป้งคนนี้เลยอะเพราะช่วงที่ ชาวจะนะยื่นหนังสือขอให้มีการหยุด การทำโรงงาน นิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะคือพ่อค้าแป้งธรรมนัสนี่ก็รับไปทำเรื่องบอกว่าจะรับพิจารณาให้แต่ไม่ไม่ผ่านไปไม่นานเลยนะครม.กลับอนุมัติให้มีการสร้างทันทีเลยซึ่งชาวบ้านจะนะที่มาถึงกรุงเทพนะพูดอะไรไม่ออกเลยนะคะตอนนี้พูดไม่ได้เลยนะคะเงียบไปเลยนะคะ คราวนี้ก็มาดูแล้วกันนะที่บอกว่าอีกสิบวันเนี่ยได้รับข้อยุตินะคะจะ เงิบเหมือนกับของชาวจะนะหรือไม่นะคะมาดูกันนะคะไม่ค่อยไว้ใจเลยอ่ะไม่ค่อยไว้ใจ ไปอ่านอีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวเกี่ยวกับราชกิจจานุเบกษาข่าวนี้นะคะหูผึ่งค่ะชาวกระท่อมหูผึ่งทีนี้ <laughs> เขาบอกว่าเพิกถอนพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทห้า ได้ใจคนใต้เลยแบบนี้นะคะเอาเฮเฮเฮเอาเฮอู้ เฮเฮเฮ อ่ะอ่ะแต่อย่าพึ่ง ไม่ใช่ฟังข่าวแล้วรีบวิ่งไปติดใบกระท่อมไปเดินโชว์ต่อหน้าตำรวจนะคะ ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยข้างในมันเขียนไว้ว่ามันจะมีผลหลังจากเก้าสิบวัน อ่าหลังจากที่ออกราชกิจจานุเบกษานะหลังจากเก้าสิบวันตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าพูดวันนี้ปุ๊บแล้วจะมีผลทันทีนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะต้องรออีกเก้าสิบวันจ้ะอีกสามเดือนนู่นนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะถ้าโผล่ถือใบกระท่อมตอนนี้โดนนะคะแล้วจะแล้วอย่างงงนะคะว่าเฮ้ยไหนบอกว่า อ่ะปลดออกจากอ่ะยาเสพติดให้โทษแล้วมันมีผลหลังจากเก้าสิบวันจ้ะไม่ใช่ตอนนี้นะจ๊ะอันนี้ประกาศเฉยๆนะจ๊ะ นับก่อนนะจ๊ะนับไปอีกเก้าสิบวันวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะจ๊ะ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะอีกราชกิจจานุเบกษาอีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้อยากให้ฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะคะยังอยู่ในเกี่ยวกับวัคซีนเกี่ยวกับโควิดอยู่นะจ๊ะราชกิจจานุเบกษานะคะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ย้ำนะคะจุฬาภรณ์ออกประกาศการจัดหานำเข้าวัคซีนยาบริการการแพทย์นะคะ ในช่วงโควิดนะคะฟังชัดๆนะคะ มีการมอบอำนาจแล้วก็ให้ใช้ประโยชน์นะคะเดี๋ยวคุณหนุนจะอ่านช่วงที่เป็นรายละเอียดนะคะ ยาวัคซีนเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์และอื่นๆที่จำเป็นที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดหามาเพื่อการให้บริการสาธารณสุขในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะจ๊ะ และสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆถือเป็นทรัพย์สินของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ใช้ประโยชน์นะจ๊ะย้ำ เพื่อใช้ประโยชน์ที่ใช้ประโยชน์นะจ๊ะ ไม่อยู่ในความรับผิดชอบแห่งการบังคับคดีทั้งปวง ไม่อยู่ในการรับผิดชอบ อ่าไม่อยู่ในความผิด ไม่เดี๋ยวอ่านย้ำๆไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีทั้งปวง คงไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหม อืม ตามนี้ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะ รุ้งออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วนะคะส่วนอานนท์แล้วก็ไม้ยังอยู่ต่อที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าราชทัณฑ์เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมารับนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายจากโควิดเร็ววันนะคะแล้วก็ออกมาจาก คุกเร็ววันด้วยนะคะ จะหวังว่าจะได้รับอ่า ความยุติธรรมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะรักนะ โอเคไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะประเสริฐจับไตรัฐบาลนะคะวางคิวถกพรกเงินกู้ห้าแสนล้านนะ ของงบหกห้านะกระชั้นชิดหวังตัดเวลาผ่านกฎหมายแบบลวกๆนะอืมอันนี้มันใช่เลยนะคือเขาทำอะไรแบบรวบรัดตัดตอนแล้วก็เร็วมากทีเรื่องนี้เร็วมากนะทีเรื่องอื่นช้าอืดเต่ารอแล้วรออีกต้องลงทะเบียนอย่างนั้นยื่นเวลาอย่างนั้นเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้พอเรื่องงบ เร็วมากคือมันแทบแบบว่าคนแบบว่า ไม่ทันตั้งดูไม่ทันวิจารณ์ไม่ทันได้ถามไม่ทันอ้าปากอาอะไรเงี้ยมันวิ่งออกไปแล้วโอเคนะคะออกไปแล้ว มันไวมากนะ คือตอนแรกมันบอกเจ็ดแสนล้านใช่ไหมโดนดราม่ากระหน่ำซ้ำเติมเหมือนเอารองเท้าเฟี้ยงเสนาอะไรเงี้ย ก็ต้องถอยออกมาเหลือห้าแสนล้านนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่างบนี้อาจจะสูญเปล่านะคะเพราะมันอยู่ในมืออิตาประยุทธ์ มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะโอเคหมดเวลาแล้วไม่ใช่หมดเวลาหมดข่าวอ่านแล้วนะคะ เจอกันจ้าจ้า